ยำเสร็จแล้วจ้า วันนี้ทำยำสายบัวรวมมิตร ของทะเลมากมาย มีอะไรไปดูกัน มีลูกชิ้น มีปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง เดี๋ยวจะเทแล้วนะจ๊ะ ทำการเท สักประมาณนี้
น่ากิน
ถาดยักษ์ปะเนี่ย กินไปทั้งหมู่บ้านนะ กินกันสี่ตาเปียก ว้าว สวยงามมาก เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ พร้อมแล้วไปกินกันเลย ลุยลุยลุย
สบายดี
สบายดีทุกคน มาเด้อ มากินยำเด้อจ้ะ กินยำรวมมิตรจ้ะพี่น้อง หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ ผักของเราก็มีมะระ มีกวางตุ้ง มี <laughs> อันนั้นผักกะหล่ำปี แล้วก็มีผักกาดขาว จุดเด่นก็คือมะระนี่แหละอร่อยสุด มามามา ลงมือกินกันเลยจ้ะ ยกกันนิดนึง สายบัว เห็นอยู่บ่สายบัวเนาะ
กานิน
ฮ้อนที่สุดในสามโลกจ้ะ มาเลย มาเลย เว้าหลาย หิวแล้ว ยุงก็หลายหลาย มีลูกชิ้น มีกุ้ง มีปลาหมึก มีปูอัด มีสายบัว มีไส้กรอก ว่าง่ายๆ รวมมิตร ทะเลและบก รวมในชามไปหมดเลย เผ็ดจนเหงื่อออก
แซ่บหลาย มาเด้อพี่น้อง หมดแล้วนี่
แซ่บหลาย กินอย่างเดียวจนบ่ได้ละ บ่ได้เว้าหยังเลย กินอย่างเดียวจ้ะ เผ็ดเกิน ตอนแรกก็บ่เผ็ดเด้ กินไปกินมา เผ็ดแล้วบัดนี้ สายบัว อ่อนๆเนาะ แซ่บครับ สายบัวเนาะ
ไปทึกโบง
เอาบัดนี้คำสุดท้ายเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาคำใหญ่ๆแล้วกัน เอาแต่สายบัว สายบัวอร่อยมาก กรอบมากจ้ะ
แซ่บๆพี่น้อง
เอา เปิดให้
อีหยัง
กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ
จ้าจ้า ถูกต้อง อากราบสบายดีสิจ้าลูกจ๋า สบายดีจ้า เผ็ดเกิน <laughs> ลูกหนีละ ลูกว่าลูกบ่ไหวแล้ว